สวัสดีค่ะ พบกับลินอีกแล้วนะคะ ก่อนปีใหม่พอดีเลย วันนี้เราจะมี ดี ไอ วาย Tutorial เป็น Piggy Bank นะคะสำหรับปีหน้า ใครวางแผนที่ประเทศเปิดแล้วเราจะแบบว่าเฮ้ย ไปประเทศที่แบบเราตั้งใจจะไปเป็นประเทศแรกเลย ดังนั้นเราก็ต้องมี saving ก่อนใช่ไหมคะ เราก็จะมีเจ้านี่ค่ะ เป็น goal กับ target ให้เรานะคะ เพื่อที่จะ save เงินที่จะไปเที่ยว มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะขวดโหลที่ใช้แล้วจะมีสีเป็นอะคริลิก ตรงนี้มันจะเขียนว่าสามารถ paint บน surface ที่เป็นแก้วได้นะคะ แล้วก็มีแปรง จะมีรูปภาพสถานที่ที่เราอยากจะไปสำหรับลินนะ ลินเลือกสกอตแลนด์นะคะ เพราะอยากจะไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วพอมาติดโควิดก็เลยไม่ได้ไป อีกอันหนึงเป็น Black Forest ที่เยอรมันนะคะ เรามาเริ่มกับ step ที่หนึ่งกันดีกว่าค่ะนำขวดโหลทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เช็ดเรียบร้อยไม่ให้เปียกนะคะ เลือกภาพใดก็ได้ ที่เราจะ target ว่าเราจะไป ของลินเลือกภาพนี้แล้วกันนะคะ ก็ใส่ลงไป อันนี้เป็น ดี ไอ วาย ง่ายมาก ไม่ถึง ห้า นาที ก็จะอยู่ในนี้พอดีเลย อ่ะหันมาทางนี้นิดนึงโอเค paint ข้างหน้า จะได้เรียบร้อยนะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็พร้อมที่จะ save money กันแล้วนะคะ เรามาเริ่มนับหนึ่งกันนะคะ ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยังไงก็ Happy New Year ล่วงหน้า พบกันปีหน้ากับ ดี ไอ วาย ตัวไหนที่ลินจะมาลง tutorial ก็ติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย